สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้กันน้องไอคิวกัน <laughs> ถ้ากระตื่นพี่น้องไอ้ป้อนข่าวพอรับปะโอ้
คิวเอ้ยคิว วาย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  เท่าเก็บใหญ่เพิ่นพอ
ไปหาสิพาพี่น้องไปเบิ่งด้วยหาสั่ง นางเงาอยู่ผู้เดียวพี่น้องไปเบิ่งไปส้มนำกัน
พอน้องบิวกลับบ้านป่าพี่น้องเอ้ย
ไปกับบ้าน
เฮาเลยตกใจเฮาเลย ทดสวนอยู่ดีๆเพราะว่า
กลับบ้านฟ้าเนี่ยได้เล่าเว้าเพิ่นวุ่นๆนะบ่มีไผพัง
บ่เราเข้ามาแล้วก็ขับรถ
มาเข้ามากลับโลด
แม่น เราบ่ได้บอกล่วงหน้าเนาะ
แม่น
ก็ตกใจแต่ว่าหดพักอยู่ดีๆเพราะว่าหอบผ้าหอบคองมา กลับบ้าน
โอ้อยากเมื่อแห้ง
โทษพี่น้องเอ้ย
แม่จื้น
เว้าวุ่นๆก็คือเรามาเว้าวุ่นๆตอนเราติดรถบ่ได้อันนี้น่ะบ่แม่นว่าเราบอกล่วงหน้า
โอ้ยเด้เนาะสร้างมาเป็นจังหาสีเดี๋ยวนี้ก็ต่างหลัง
ว่าแม่จื้น
เหยียบไฟเลย
ทั้งเอฟเนี่ย
นั่น <laughs> สะดุดแล้วพี่น้อง
ถูกทานกลับบ้านแน่บ่มีจา แม้นสิไปสิมาบ่วอกกันดอกพอดี หรือบ่ดีจังแล้วบ่สนใจ จังบอกกล่าว พวกแอบซี่ถูกทานบ่แม่นแม่เท่าจืนนี่เว้าหาเรื่องใส่ผู้ใด
เมื่อแต่เช้าๆ
เพิ่นนี่เนาะนั่นนี่ได้กับตาละเมื่อสา โอ้ยว่าจังไดเด้นะสร้างบ่ลาดอกพอดี เพิ่นรถไปเผาเผาสิเบื่อเอ้ยบ่ทรงอาคำ หรือว่าบ่ดอกมันหนาวบ่นอ คือบ่บอกแม่ใหญ่จืนแน่นอเจ้าแม่นอีหลี แต่ยินแต่เว้าจ้อยจ้อยบ่หึงดอกสิกลับมาเพิ่นว่าหนอ โอ้ยเด้หนอปรารถนาแนวใด จังสิเห็นคนดีใด เหลือ ใจเด้ โอ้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 ยนอน
เอาไปถามไปวันละสิมาบัด
ตาแล้วกำลังมาเลย
ข้าเจ้าก็สิมาอยู่ดอกพี่น้องล่ำซื่อๆดอกไม้ยายชื่นก็ได้ ข้าเจ้าสิมาอยู่
<laughs> ลำให้ FC ม่วนนำวะ
<laughs> ข้าเจ้าพาเอาเมื่อข้าเจ้าก็พาเอามา
อืม
เป็นพอน้องเดือนหายแล้วป่ะแม่
และผู้ บ่ทันเมื่อก็นอนนิ่ง
ว่า
คันเสียใจหลายหมู่บ่สั่ง
หมู่บ่สั่งเพิ่น <laughs> เพิ่นมาบ่ทันพี่น้องเอ้ยไผกะหอเมื่อเบิด
โอ้ยมีแต่นั่งอยู่ผู้เดียวบ่จักแนวนั้นล่ะสิเว้ายังค้างอยู่หนึ่งคนดอกเด้อ อย่าไปเพ้อดอกเด้อเจ้า อยู่เฮือนซา
สิตัดปลายก่อน
น ซ้อมพ่อน้องเดือนเพิ่นสิลัดยางแน่เด้อ
เพิ่นสิลัดย่างเมื่อว่าซั่น
เพิ่นสิลัดธงเมื่อใดๆพี่น้องยังคนเดียวเพิ่นว่าเพิ่นสิลัดธงเมื่อ
อืมไปเบิ่งดูไปถาม
หากบอกให้เพิ่นรอก่อนรอก่อน
ความรู้สึกเพิ่นอะ
ไปมาพี่น้องไปเบิ่งพ่อน้องเดือน
อย่าคือทั้งเฮือนนะลูก
พ่อน้องเดือนเพิ่นก็นอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาแต่เช้าๆพู้นเพิ่นก็มาน้ำลังหมู่เพิ่นน่ะพี่น้อง เพิ่นมาน้ำลังหมู่พ่อน้องเดือนน่ะกะ พ่อน้องเดือนเอ้ย เพิ่นนั่งนอนอยู่นอนคล้องหมู่มาพี่น้องพ่อน้องเดือนเหตุผลใดเขาคือเมื่อปะเฮ้อ
เดี๋ยวได้ไปซื้อเพิ่นเมื่อก่อนนะ
ให้เพิ่นเมื่อก่อนบ่
ยังคือบ่บอกเลยตกใจเบิดเห็นสางเมื่อ
อ๋อไปซื้อเมื่อก่อนไปซื้อเมื่อก่อนไปซื้อเมื่อก่อนเมื่อก่อนไปซื้อเมื่อล้างดีกว่า
เออสิเมื่อน้ำลัง แล้วสั่งเพิ่นยังสิมาอีกบ่นี่ ยังสิมาเอาอีกบ่
มาแหละ มาแหละ
เออ ตากะบาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาอยู่ผู้เดียวบาดนี้
มันอยู่เยอะเหรอ
คนอื่นบัดเมื่อเบิด เมื่อแบบเมื่อไวได้นั่นก็ได้เนาะ บ่แต่มาแต่หน้าเพราะว่าติดรถเมื่อสนั่นอ้าวว่ะ คือเมื่อป้าพอน้องเดือนแล้วว่ะ
เจอซื้อเมื่อก่อนเหรอ
อืมผากเมื่ออยู่บ่ผ้าหมองอมอึนะ
ทางเมื่อถือมาเองแล้วก็ว่าได้มาได้ถือ
ทางสิมาอีกบ่
โอ
มาเอง้ ถือมือถือรับอยู่เลยเพิ่นเมื่อก่อนอยู่เลยสองคน
โอเคละผากเพิ่นเมื่อก่อนให้เมื่อให้ เมียเจ้าหนึ่งก่อนบ่แม่นเนาะ
บ่
<laughs> เพิ่นสิได้เมื่อตำลังพี่น้องเอ้ยเมื่อมื้อนี้บ่หรือมื้อใด
วันนี้แหละ
โอ้เมื่อจักมื้อสิได้มาบัดนี้
จังหวะนี่แหละเมื่อผมซะก่อน
อืมมาเบิ่งซะก่อนเถอะพี่น้องเอ้ย จักสิเมื่อมื้อใดจังสิได้มาอีกเนาะ คือสิหลายมื้ออีกดอก
อะไรมึงอยู่ดอกเมื่อไหร่
แม่น คิดว่าบ่ได้บอกกันบ่ว่าคือสิมากินข้าวผู้เดียวว่ามื้อเช้านี่ลงมาว่าสิเฮ็ดกินที่สร้างอ้าว เห็นสร้างผู้เดียวนั่งอยู่ ไปทางใดเบิดว่าปกติสิเห็นหัวกันแซวๆมื้อเช้านี่ มีเสมอย เพิ่นก็เมื่อพี่น้องเอ้ย เมื่อเบิ่งเขาหน้าแซงเนาะ
มาฟ้าอะไรหลายมื้อเติบวิธีที่ปลายได้เนาะที่เขาชอบถีได้นี่
แม่น แม่นแล้ว สิเข้าสองอาทิตย์นะ
มาจอบมาก็
เพิ่นสิมาเจาะเบิ่งเขาเพิ่นน่ะ พอห้องปล่อยแม่น้องอเนยเด้ ยังอยู่ได้เนาะยังบ่ทันละแล้วเนาะ
เออดังแหละนะฮะ
ยังสิมาอีกอยู่
ยังมุ้งก็ยังก่อเด้นี่ก็เข้าห้องน้ำมาเด้
โอ้ เฮาก็คิดว่าเจ้าสิเมื่อกับน้ำบ่าวตายบ่มื้อเช้านี่เพราะแล้วว่าบ่าวตายขี่รถคิดว่าสิออกไปสู่เจ้าอยู่หน้าได้มื้อเช้านี่บ่แม่นบ่
ว่า จักอยู่เมื่อพอเพิ่นแล้วแต่เช้าโอ้โห
เพิ่นหักบ่ท่าเลย
ก็เลย เพิ่นบ่ได้เมื่อหรอก
โอ
ยัง้ไงว่าบ่ได้เมื่อ
เพิ่นก็บ่มีรถพี่น้องเอ้ยมีรถแต่น้องลำมาหับอันนั้นก็
อ่า
เพิ่นบ่มีรถบัดหมู่ผู้มีรถบัดเมื่อบัดเมื่อบัด บ่ส่วนกันเมื่อปลาเพิ่นโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยน่าสงสารเพิ่นหลายพี่น้อง
เมื่อปะ นาทีก็สิเมื่อก็ออกไปท้ากันบ่เมื่อบ่แล้วก็เพิ่นว่าเมื่อแล้วก็เมื่อของกันแล้วก็
แม่นแม่น
มันก็บ่ท่ากัน
แม่นความเจ้ามันบ่แม่นของลิ้นอีกแล้วบ้านก็บ่แม่นว่าสิใกล้เนาะ
เขาว่ามาใกล้นี่ห้อยบ่ให้ชอดอก
แม่นความแล้วนะ เมื่อก็บ่ท่า
มันยากนะบ่มีรถมีรางนี่แหละ
เพิ่นบ่มีรถพี่น้องเอ้ย บ่มีรถมีราง ผู้มีรถบัดเมื่อบ่ส่วนเฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะเนาะ
ออกไปเมื่อบ่แล้วก็ไปออกไปท้าไปว่าเห็นว่าก็ดี
อืม
เพิ่นเมื่อปะก็เสียว่า
แม่น เจ้าเข้ามาน่ะบ่มีไผเลยบ่หรือว่าแนวใดหรือว่ายังแต่เขาอั่นพ่อน้องบิว
ให้ช่วยแล้วเมื่อก่อนเขา บอกพอรองรับก็พอรองวิวเลยเมื่อก่อน
อืม
เขา ไปตายมาไปตายมาชงบันเนี่ย
โอ้ มักอึก็ยังคือเก่าบ่พ่อน้องเดือนพ่อน้องลำก็บ่เอาเมื่อติ
รู้จัก เออ บ่ รู้จักว่าไปตายเมื่อไหร่ก็
ผากนำเพิ่นเมื่อใส่กระสอบน่ะก็ได้
เมื่อพร้อมกันแล้วแต่เช้าโห
แม่นแม่นความ
มันจังบ่เสียเวลากันนะ
แม่นๆเราก็ว่าผิดพี่น้องเอ้ย
เออเพิ่นเมื่อกับเพิ่นเมื่อกลับมาก็มาให้ไหนเพิ่นบ่ได้กลับมาฮอด บ่ได้มาส่งแล้วเนี่ย
มันก็ไกลเนาะแก่งกอกพู้นเนาะ
ฮอดไปเติบแผล
ส่ำนี้เมื่อบ้านน้องคำพู้นซ้ำบ่จักหนองบัวท่าพี่น้องเอ้ย
จักแหละไปที่ชามกันอยู่
เคยไปอยู่
บ่เคยไปเทื่อเลย
โอ้เพิ่นบ่เคยไปจักเทื่อ เมื่อปลาเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็ถาเพิ่นรอถาบ่าวตายแหล้วพี่น้องเอ้ย
อ่า
มันได้ยินข่าวว่าบ่าวตายสิมาหับเอาหักจักยามใด มาบ่เรื่องแนวใดเนาะยังบ่ฮู้เพิ่นก็เมื่อแต่เช้าๆ
อันนี้เพิ่นเมื่อป้านี่ฮอดแล้ว
<laughs> แม่นฮอดแล้วบ่จักปาน
ฮอด
เพิ่นก็เมื่อแต่เช้าๆพู้น อืม แม่บ่ได้ยินว่าบ่าวตายสิมาเอาได้ หากเพิ่นกำลังมาตอนนี้น่ะบ่ฮู้ว่าจั่งสิฮอดไสเนาะ
มาแหละ
แม่น เมื่อบ่บอกกันเป็นตาหายเด้อเนาะพอน้องเบียนพอน้องเดือนเนาะ
ฮอด ผมว่าเราคนเขาว่าสิมาก็ท่าก็เมื่อเอาแล้วก็มามาเลยบ่ได้ให้อันน่ะท่า
อา อา เอาล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้น้องคำก็สิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องคำหน่อยเด้อฝากเบิ่งฝากส้มต่อไป ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ FC ทุกๆท่านเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ถ่านอนถ่าเพิ่นแล้วว่านะ
แม่น <laughs> เพิ่นสินอนถ่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย น่ะตื่นมาบ่พ้อว่าตายอีกก็นอนลงต่ออีกเจ้าก็ อืม อันนี้กำลังเอาดินค่ะพี่น้องเอ้ยทันบ่แล้ว ทันบ่แล้วจักเทื่อ